อากาศร้อนๆแบบบ้านเราขอแนะนำเมนูนี้เลยครับสตรอเบอรี่โยเกิร์ต อืมสีสันสวยงามหอม smooth เข้มข้นมากๆเลยครับเมนูนี้ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับเทลงให้เต็มแก้วเลยนะครับ แบบฉ่ำๆเลยครับทุกคน สีสวยหอมๆเลยครับน่ากินไหมครับ อันนี้คือศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับทุกคนกับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับเทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับสีสวยมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดข้างแก้วนะครับ วางลงไปเลยนะครับน่ากินมากๆเลยครับหอมๆเลยครับ อืม ฉ่ำๆเลยทุกคน วางลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ราดด้วย โยเกิร์ตรสธรรมชาติอีกทีนะครับ วางลงไปเลยนะครับ แก้วนี้ก็ วางด้วยสตรอเบอรี่หรือว่าตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่งนะครับ สีสวยมากๆเลยครับทุกคนเมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ สีสันแบบน่ากินมากๆเลยทุกคนเข้มข้นมากๆเลยครับ วางลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา top ด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ราดให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ว้าวน่ากินสุดๆเลยครับทุกคน สีสวยหอมๆเลยครับ แก้วนี้ก็ราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติเหมือนกันนะครับ อืมน่ากินมากๆเลยทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับกับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตหรือว่าสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับน่ากินไหมครับทุกคนสีสวยหอมๆมากๆเข้มข้นมากๆเลยครับแบบฉ่ำๆหยดย้อยเลยครับ อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานี้ได้เมนูนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับทุกคนอืมนี่ครับน่ากินมากๆเลยทุกคน ฉ่ำๆเลยครับ แก้วนี้ก็น่ากินสุดๆเลยครับทุกคน ว้าว อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับน่ากินสุดๆเลยครับฉ่ำๆเลยครับ ว้าว